ฉลามกับโลมา ใครชนะ ฉลาม นักล่าที่สุดแสนน่ากลัวในท้องทะเลที่ใครๆได้ยินชื่อมันแล้วก็มักจะกลัวและระวังตัวจากมันทั้งนั้น ในทางกลับกัน พี่ฉลามของเราเนี่ยแหละ ก็มีสิ่งที่กลัวอยู่เช่นกัน สิ่งนั้นก็คือ โลมา ใช่แล้ว โลมาที่สุดแสนฉลาดและน่ารักที่เราคุ้นเคยกันนี่เอง ทุกๆครั้งที่ปลาฉลามต้องประสบพบเจอกับโลมา ปลาฉลามจะเป็นฝ่ายเลือกที่จะถอยห่างและหนีไป โดยพยายามไม่ยุ่งเกี่ยวข้องแวะใดๆกับโลมาเลย เหตุใดจึงทำให้ฉลามกลัวโลมาถึงขนาดนั้น เรามาหาคำตอบกัน โลมามีพฤติกรรมอยู่กันเป็นฝูงใหญ่ มีจำนวนมาก หาอาหารกันเป็นทีม ส่วนปลาฉลามมักจะหาอาหารแบบสันโดษ ด้วยจำนวนที่มากกว่าของโลมา จึงไม่แปลกที่ฉลามจะไม่กล้าเข้าไปหาเรื่อง หรือเฉียดเข้าไปใกล้เลย ยิ่งเมื่อฝูงโลมากำลังมีลูกโลมาอยู่ด้วย พ่อแม่และครอบครัวของมันจะก้าวร้าวเป็นพิเศษ แต่หากมีฉลามตัวใดอยากท้าทายเข้าไปล่าลูกโลมา จะต้องพบกับจุดจบที่ไม่สวยแน่ๆ เพราะเหล่าครอบครัวโลมาจะเข้ามารุมพุ่งชนฉลามอย่างเต็มที่ จนปลาฉลามช้ำตายในที่สุด ปลาฉลามมีช่วงท้องที่ค่อนข้างบอบบางและอ่อนแอ ส่วนโลมามีส่วนปากและจมูกที่เป็นทรงกรวย มีกล้ามเนื้อที่มีความแข็งแรงมาก เมื่อโลมาเข้าโจมตี มันมักจะเล็งและพุ่งเข้าชนส่วนท้องของปลาฉลามก่อน และเมื่อส่วนท้องของปลาฉลามได้รับการกระแทกที่รุนแรง อาจทำให้อวัยวะภายในของปลาฉลามเสียหายได้อย่างมหาศาล จนอาจถึงจุดจบของมันในที่สุด โลมามีความว่องไวและคล่องตัวกว่าปลาฉลามมาก ความแตกต่างของครีบหางของโลมาและปลาฉลามแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ปลาฉลามมีครีบหางที่เป็นแนวตั้ง ทำให้พวกมันถูกกำจัดการเคลื่อนไหวเวลาขึ้นบนหรือลงล่าง ส่วนครีบของโลมามีลักษณะเป็นแนวนอน ซึ่งสามารถเร่งความเร็วได้ และสร้างความคล่องตัวได้มากกว่ามาก อีกทั้งส่วนหัวของโลมาที่สามารถขยับและหันเหทิศทางได้มากกว่าของปลาฉลาม จึงทำให้การควบคุมทิศทางของโลมาทำได้ดีกว่า ดังนั้นเรื่องความเร็วโลมาชนะขาดลอย ฉลามที่สู้ด้วยความแข็งแรง กับโลมาที่สู้ด้วยความฉลาด ฉลามมีมวลกล้ามเนื้อที่แข็งแรงเป็นอย่างมาก ปากที่กว้างและแรงกัดอันมหาศาล หากฉลามต้องต่อสู้กับโลมาหนึ่งต่อหนึ่ง ปลาฉลามคงชนะขาด ถึงอย่างนั้นเจ้าโลมาก็มีมวลสมองที่มากกว่า จึงทำให้มันสามารถคิดและวางแผนได้มากกว่า อย่างที่เราทราบกันดีว่าโลมาคือหนึ่งในสัตว์ที่ฉลาดที่สุดในโลก ดังนั้นพวกมันจึงมีกลยุทธ์ในการโจมตีอันชาญฉลาด ซึ่งเหนือกว่าฉลามที่พุ่งเข้ามากัดตรงๆ เมื่อโลมาต้องการโจมตี พวกมันจะว่ายเข้าไปอยู่ข้างใต้ของท้องฉลาม ซึ่งทำได้ง่ายจากสรีระของพวกมัน จากนั้นก็โจมตีด้วยการเอาจมูกพุ่งเข้าชนท้องนุ่มๆของฉลาม จนสร้างอาการบาดเจ็บที่รุนแรงได้ ในกรณีที่โลมาต้องการป้องกันตัวจากฉลาม พวกมันจะใช้จมูกแข็งๆของมัน โจมตีสวนไปที่เหงือกที่เปราะบางของฉลาม บางครั้งก่อนที่พวกมันจะเล่นงานฉลามจากข้างใต้ โลมาอาจโจมตีไปที่เหงือกของฉลามก่อนก็ได้เช่นกัน อีกทั้งเมื่อโลมาอยู่กันเป็นฝูง จะสามารถสื่อสารกันระหว่างฝูงได้ตลอดเวลา และยังมีคลื่นโซน่าที่ทำให้ระบุตำแหน่งของฉลามได้อย่างรวดเร็วอีกด้วย สิ่งเหล่านี้จึงเป็นข้อที่ได้เปรียบอย่างยิ่ง นอกจากโลมาปากขวดแล้ว วาฬออก้าหรือวาฬเพชฌฆาต นับเป็นพี่เบิ้มในวงญาติของโลมา นอกจากจะล่าแมวน้ำเป็นอาหารหลักแล้ว ฉลามเรียกได้ว่าเป็นอาหารโปรดลำดับที่สองเลยก็ว่าได้ แม้แต่ฉลามขาวที่ว่าตัวใหญ่ยังต้องหลีกเลี่ยงการปะทะกับพี่ออก้าเลย พวกมันมีครบทุกอย่างที่โลมามี ทั้งความฉลาด อยู่รวมกันเป็นฝูง มีความแข็งแกร่ง และมีขนาดใหญ่กว่าฉลามขาวอีกด้วย พวกมันรู้จุดอ่อนที่สุดของฉลาม นั่นคือการโจมตีจากด้านล่าง วาฬออก้าจะใช้ครีบหางอันทรงพลัง พลิกฉลามให้หงายท้อง เมื่อเสียสมดุล ฉลามขาวก็จะกลายเป็นอัมพาตชั่วคราว และตกเป็นจานอาหารบุฟเฟ่ของวาฬออก้าได้อย่างง่ายดาย ดังนั้นไม่ต้องพูดถึงฉลามตัวเล็กๆเลย ไม่เหลือแน่ โดยธรรมชาติแล้วทั้งปลาฉลามและโลมา มักจะหลีกเลี่ยงการปะทะกันอยู่แล้ว ทั้งสองฝ่ายต่างไม่ต้องการให้เกิดการสูญเสีย ไม่ว่าจะเป็นปลาฉลามหรือโลมา สิ่งมีชีวิตเหล่านี้ล้วนต้องการอยู่อย่างสงบ อีกทั้งปลาฉลามหรือโลมา ก็ยังเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่าทึ่ง คอยสร้างความมหัศจรรย์ สร้างสีสัน และสร้างความสมดุลให้กับท้องทะเลของเราสืบไป หากเพื่อนๆถูกใจคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามช่อง YouTube ของ Iris ด้วยนะคะ